โรงเรียนเงา เสียงล้อรถกระบดกับลูกรังดังก้องไปทั่วทางลูกรังท่ามกลางป่ารกทึบ และสายหมอกจางๆของอำเภอชายแดน ถึงแล้วค่ะครูคนขับรถกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าพร้อมชี้นิ้วไปที่อาคารไม้สองชั้นสีซีดด้านหน้า โรงเรียนบ้านหนองเงา ชื่อที่ไม่มีในฐานข้อมูลกระทรวง แต่กลับมีหนังสือราชการเซ็นชื่อให้อาจารย์ฝึกสอนใหม่อย่างครูพิมพ์เข้ามารายงานตัว มันเป็นโครงการฟื้นฟูโรงเรียนพิเศษค่ะครูไม่มีนักเรียนเยอะ แต่รัฐอยากให้มีครูไปประจำ เจ้าหน้าที่เขตเคยอธิบายแบบนั้น ครูพิมพ์ลงจากรถ หันมองรอบตัว ต้นโพใหญ่ที่เหมือนจงใจปลูกไว้ขวางลม ป้ายโรงเรียนไม้ผุพังแต่สะอาด เหมือนมีคนเช็ดถูมันทุกเช้า เมื่อเธอก้าวเข้าสู่ห้องเรียน กลิ่นกระดานชนวน เสียงฝีเท้าเล็กๆก็ดังขึ้น เด็กนักเรียนในชุดเก่าแบบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เดินเข้ามานั่งเรียงกันเป็นระเบียบ เธอขานชื่อ พวกเขาตอบรับเสียงใส แต่ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครพูดคุยนอกเวลา ทุกอย่างเหมือนโรงเรียนในหนังเก่า ชวนให้หนาวสันหลัง วันที่สามของการสอน ครูพิมพ์เริ่มสังเกตบางอย่าง ไม่มีเสียงรถนักเรียน ไม่มีแม่ค้ามาขายของ ไม่มีเด็กคนไหนสมุดหรือแม้แต่กระเป๋านักเรียน และทุกเย็น เมื่อเสียงระฆังเลิกเรียนดัง พวกเขาจะเดินออกไปหลังโรงเรียนผ่านประตูไม้ผุๆแล้วหายเข้าไปในป่า แต่พอเธอลองตามไป พบแต่สุสานเก่า และชื่อบนป้ายหลุมศพ คือชื่อเด็กในห้องเรียนของเธอทุกคน คืนนั้น ครูพิมพ์นอนไม่หลับในบ้านพักครูหลังเก่า เสียงฝีเท้าเดินวนไปมา เสียงเคาะประตู และเสียงเด็กกระซิบจากหน้าต่าง คุณครู อยู่ต่อใช่ไหมคะ คุณครูจะมาแทนครูคนก่อนใช่ไหม เขาฆ่าตัวตายที่นี่นะ เธอผวา หยิบไฟฉายออกวิ่งไปยังห้องประชุมที่ปิดตาย ประตูเปิดเองช้าๆด้วยเสียงเอียดเบาๆ ภายในมีแฟ้มเอกสารจำนวนมาก แฟ้มสีแดงหนึ่งเล่มถูกเปิดค้างไว้บนโต๊ะ ในนั้นมีรายชื่อครูทุกคนที่เคยมาสอนโรงเรียนแห่งนี้ ท้ายสุด ชื่อเธอ ครูพิมพ์ปรากฏอยู่ พร้อมวันที่สิ้นสุดตำแหน่ง วันศุกร์นี้ เธอพยายามขับรถหนีออกจากโรงเรียนในเช้าวันพฤหัส แต่เมื่อพ้นเขตหมู่บ้านเธอก็พบว่าเส้นทางที่วิ่งออกมากลายเป็นทางลูกรังเดิม และป้ายหน้าโรงเรียนก็โผล่มาอีกครั้ง โรงเรียนบ้านหนองเงายินดีต้อนรับ วันศุกร์นั้น ครูพิมพ์ไม่ไปที่โรงเรียน แต่ในตอนเย็นมีชาวบ้านมาพบศพเธอ แขวนคออยู่ที่ต้นโพหน้าอาคารเรียน พร้อมจดหมายเพียงใบเดียวที่เขียนว่า ไม่มีใครบอกฉันว่าเด็กพวกนั้นตายไปนานแล้ว สองสัปดาห์ถัดมา มีครูฝึกสอนคนใหม่ได้รับหนังสือราชการฉบับเดียวกัน ไปสอนที่โรงเรียนบ้านหนองเงา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม donate support ช่องเล็กๆของพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งที่พยายามหารายได้จุนเจือครอบครัวส่งลูกเรียนด้วยนะครับ